สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด สาม อี พี สาม ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สาม ลาซิ่งซานตาเดกับเอลเดนเซ่ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป ลาซิ่งซานตาเดกับเอลเดนเซ่ เซกุนดาสเปน แข่งขันกันตอนเที่ยงคืนครึ่ง สนนราคาให้เจ้าบ้านลาซิ่งซานตาเดต่อที่ปอป่า เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูรายละเอียดระหว่างลาซิ่งซันเดย์กับเอลเดนเซ่กัน เริ่มต้นเหมือนเดิมที่อันดับและคะแนนในตารางรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม ช่วยประกอบการตัดสินใจ ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีม การลงทุนการทำกำไรของทั้งสองทีม การเจอเจอกันมีไหม นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพูลและแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้ารายเหมือนเดิม ไปเราเริ่มต้นกันที่ตารางลีก ตารางลีกของลาซิ่งกับซันเดย์กับเอลเดนเซ่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอยู่ใกล้เคียงกัน โดยที่เจ้าบ้านลาซิ่งอยู่อันดับที่เก้า มีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนน ก็ยังสามารถลุ้นขยับอันดับได้สูงขึ้นชัดเจน อย่างน้อยที่สุดอันดับที่ห้าได้เลย เพราะคะแนนตามหลังสปอร์ติ้งกีคอนไปแค่สองคะแนนเท่านั้น ถ้าชนะขึ้นมาก็มีลุ้นยาวๆเลย ขยับได้สูงทีเดียวนะ จากเก้าไปห้าเนี่ย ก็ถือว่ามีแรงจูงใจในการเล่นที่ดี ในขณะที่เอลเดนเซ่อยู่อันดับที่สิบสองของตารางมีอยู่สี่สิบสองคะแนน ก็พยายามที่จะขึ้นมามีลุ้นอยู่ในพื้นที่เลขตัวเดียวให้ได้เหมือนกัน เพราะนั้นก็ถือว่ายังไต่อันดับไต่อันดับไต่ไต่คะแนนและเอ่อยังสู้อยู่ ยังมีแรงจูงใจในการเล่นอยู่ในตารางลีกนะ ทั้งลาซิ่งและเอลเดนเซ่โดยเฉพาะในช่องในช่องของเจ้าบ้าน ผลการห้าเกมหลังสุดของลาซิ่งซานตาเดย์อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลย ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง จะเห็นได้ว่าเกมในบ้านชนะสองเกม นอกบ้านเสมอสองแพ้หนึ่ง แสดงว่าเกมในบ้านนี่เป็นจุดขายจุดแข็งของลาซิ่ง ผลงานนี้ก็โอเค การลงทุนยิ่งโอเคเลย เพราะกำไรได้ถึง สี่ เกมขาดทุนเกมเดียวหักลบกบหนี้แล้วกินหรูอยู่สบาย นาง เอ็ม เค น้ำเราได้ หรือจะเป็น เค เอฟ ซี ชุดใหญ่ แมคโดนัลด์ชุดใหญ่ ได้เลยครับสำหรับราซิ่ง นะทั้งผลงานและการลงทุนโอเคมากๆ ส่วนเอลเดนเซ่ผลงานห้าเกมหลังสุดก็ไม่เล่นคิริวคิเล ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง แต่อย่างไรก็ตามครับผลงานที่ชนะสองเสมอหนึ่ง เป็นเกมที่มีคะแนนพวกเขาล้วนลงเล่นในบ้าน ในขณะที่แพ้สองเกมนั้นแพ้เกมเยือนด้วยกันทั้งคู่ แพ้เตเนริเฟ่แล้วก็แพ้กับมิรานเดส ก็คือเก่งในบ้านแต่นอกบ้านยังไม่โอเคแหละ ส่วนการลงทุนกำไรสองเกมขาดทุนสามเกมหักลบกบหนี้แล้วยืนแดนลบ นะติดลบ เพราะนั้นในข้างต้นเนี่ยเราจะเห็นว่าลาซิ่ง มีอันดับและคะแนนที่ดีกว่า ผลงานภาพรวม ผมถือว่าใกล้เคียงนะ ถือว่าให้เกียรติใกล้เคียง วัดกันด้วยมาตรฐานที่ก็มีความใกล้เคียง แต่ การแยกดูเจ้าบ้านนะ เกมการลงเล่นในบ้านของลาซิ่ง กับเกมการลงเล่นในบ้าน นอกบ้านของทีมเยือน ดูเหมือนว่าลาซิ่งจะมีความเหลื่อมล้ำกว่า และอยู่ในจุดที่ คาดหวังได้มากกว่านะ ในบ้านที่คาดหวังลาซิ่งได้ในช่วงนี้นะส่วนเอเรนเซ่คาดหวังไม่ได้การลงทุนลาซิ่งดีกว่าอยู่แล้วเพราะกำไรเห็นเห็นเนื้อเนื้อเน้นเน้นจัดจัดจัดหนักจัดเต็ม ส่วนเอเรนเซ่ได้ขาดทุน นะ คู่นี้เจอเจอกันมาเกมแรกก็ในฤดูกาลนี้นี่แหละ เป็นทางเจ้าบ้านเปิดบ้านเสมอกับลาซิ่งซันเดย์ไป สามสาม และนี่คือข้อข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นนะ ที่ดูแล้วเจาะในรายละเอียดนะ ก็จะบอกว่าเป็นลาซิ่งซันเดย์ดูดีกว่า ดูดีกว่าจากการลงเล่นในบ้านนี่แหละ อ่าว่าง่ายๆเลย นะมาดูดีจากการลงเล่นในบ้านในขณะที่เอลเดเซ่มาดูแย่จากการออกมาเล่นเป็นเกมเยือน ตัวพู ตัวแฮนดิแคปแต่เจ้าทั้งห้าราย วันนี้เจ้าทั้งห้ารายผ่านราคาพูเลือกอยู่กับ ลาซิ่งซาตาเดย์ ปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วนไม่มีลังเลใจเลยแม้แต่เจ้าเดียว เห็นเหมือนเหมือนกันหมดเชื่อเหมือนเหมือนกันหมด ว่าลาซิ่งจะชนะได้ในเกมนี้ ช่องเสมอขึ้นสี่ลงหนึ่ง ช่องทีมเยือนเอลเดนเซ่ก็ขึ้นสี่ลงหนึ่ง เจ้าไม่กลัวเหลี่ยมเสมอไม่กลัวเหลี่ยมทีมเยือนเอลเดนเซ่ เพราะนั้นภูอยู่กับราซิ่ง แฮนดิแคปปอปา จะว่าไปแล้วถ้าบอลมาเหลี่ยมชนะสูงสูงเลยปอปาไม่น่าจะมีปัญหานะ บอลชนะต้องมีหนึ่งลูกอยู่แล้วเพราะนั้นถือว่าเข้าที่เข้าทาง เพราะด้วยราคาปอปาของราซิ่งซาลาเดย์ เจ้าก็ยังเลือกปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วนในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วนในช่องที่เหลี่ยมบอลรอง และถ้าท่านใด นะในค่ำคืนนี้ นะผมผมคิดว่ามันมีแววสูงอะ ที่ราคาลาซิ่งจะไหลไปที่ครึ่งลูกลบห้า เป็นไปได้สูงมาก จากตัวพูตัวแฮนดิแคปปรับแบบนี้แล้วก็กระแสปรับ เอ่อค่อนข้างชัดแบบนี้แล้วค่อนข้างอยากขยับตัวเลขลงต่อเนื่อง ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสครึ่งลูกได้สมมติสมมติแล้วกันถ้าไม่มีก็ดี ถ้าเลือกได้ขอเลือกปอปานะอย่าเลือกอย่าเลือกราคาครึ่งลูกแต่ถ้ามีครึ่งลูกจริงๆ ก็ยังอยู่ต่อได้เพราะ ตัวพูจากเจ้าทั้งห้าราย ก็ยังเลือกลาซิ่ง ตัวแฮนดิแคปในราคาครึ่งลูกเจ้าสี่ต่อหนึ่งก็ยังเลือกในเจ้าบ้านบอลต่อที่ปรับราคาลดลง และสี่ต่อหนึ่งก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเอลเดนเซ่ บอกไว้ก่อนเลยล่วงหน้าเผื่อท่านใดแบบเอ้าไปเจอราคาครึ่งลูกชะงักงัน ไม่มีราคาปลาเอาไงดีนะผมบอกกล่าวให้เลยว่า ตามไปตามไปได้เลยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา เพราะเพราะตัวนี้บอลโอเคก็มั่นใจว่าลาซิ่งผ่านได้สบายๆและเมื่อไปบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐานก็อย่างที่บอกครับว่าลาซิ่งในบ้านมันน่ากลัว ส่วนเอลเดนเซ่นอกบ้านมันไม่น่ากลัว เพราะนั้นเมื่อพูแฮนดิแคปบวกกับข้อมูลพื้นฐานเป็นทฤษฎีทฤษฎีสมคบคิดที่ สมหัวแล้ว นะ อยู่ราซิ่งซานเดย์เจ้าบ้านเป็นเรื่องดีที่สุด อยู่กับราซิ่งซันเดย์ครับบอลโอเคเลือกนะราซิ่งเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สามใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับอยู่ต่อราซิ่งซันเดย์ นะมั่นใจว่าจะชนะเอลเดนเซ่ได้ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง ซึ่งอยู่ในศึก เซกุนด้าเหมือนกัน ก็ฝากรบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆ